สวัสดีครับ ช่างจ้า A&T Car Accessories นะครับ วันนี้อยู่ใน Nissan X-Trail นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าเปลี่ยนจอ Android มาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่จอ แรมแปด สอง เค นะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้ลูกค้านะครับ รถคันนี้มีกล้องกล้องรอบคันนะฮะนะ เป็นกล้องรอบคันเนี่ยติดติดมากับศูนย์เลยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราเปลี่ยนจอแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับนะ กับ Nissan X-Trail นะครับ จอ สิบ นิ้วเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ Nissan X-Trail นะครับ กล้องรอบคันมากับรถนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้ เราใส่นะครับ จอ Android แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ สอง เค ให้ลูกค้านะฮะสังเกตนะครับ ปุ่มจะไม่มีนะฮะจะมีอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ มาดูถึงกล้องรอบคันเดิมนะครับ นี่นะฮะกล้องรอบคันเดิมนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับ ตรง control พวงมาลัยได้นะครับสำหรับปรับนะฮะหน้าจอนะครับ ให้จอดด้านซ้ายนะครับนะฮะ อ่ามาถึงหน้าแรกเราก็กดนะครับ ปรับได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็น Google Map นะครับนะ แรงเร็วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกัน ไปไอ้ไข่วัดเจดีย์ ดูนะครับ โอ้โห นี่เราแชร์ Wi-Fi นะครับ มาจากในร้านนะครับ ก็คือ ครึ่งหนึ่งยังแรงขนาดนี้นะครับ มาถึงโหมดเล่นสองหน้าจอนะครับสองแอปนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ แรงเร็วสะใจนะครับ ความบันเทิงมาครบวงจรนะฮะ เดี๋ยวดูสีสันนะครับ นี่นะฮะยืดกดได้นะครับ แล้วก็ มีทั้งแอปนะครับ Look ที วี Netflix นะครับ Netflix Spotify นะครับ แล้วก็ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ แล้วก็ คุณเนี่ยสามารถไปโหลดนะครับได้นะครับที่ Play Store นะครับ Google Play เช่นกันนะครับนะ ครบวงจรแบบนี้นะครับ ติดต่อเรานะครับ A&T Car Accessories นะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ร้านนะครับอยู่ติดปั๊มปตทคลองนาหรือว่าปากซอยโรงแรมบาหลีนั่นเองนะครับ ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า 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 สอง เก้า ได้เลย ขอบคุณครับ